สดเนี่ยตั้งแต่ปี 2556 เดือนกุมภาพันธ์วางศิลาฤกษ์ ตอนนี้นะครับท่านจะได้ออก <laughs> ทีวีออก เฟซบุ๊กนะครับโดยเพจนะครับของทีมงานไผ่เปื้อบางคุณหมอกระปุกท่านกำลังทำการถ่ายทอดรีวิวทำการบันทึกภาพเก็บภาพไป ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ และก็ขอบพระคุณนะครับทีมงานเพจที่นี่เขาวง <laughs> และขอบคุณเพจทุกเพจขอบคุณนะครับไลฟ์สด ขอบคุณเพจของพี่น้องเรา Facebook ทุกท่านนะฮะขอให้นำภาพใน บุญกุศลครั้งนี้นะครับมหากุศลครั้งนี้ ไป ลงใน Facebook ลงไลฟ์ให้ด้วยนะครับผมตอนนี้ ทีมงานของเรากำลังได้ บันทึกภาพเก็บภาพไว้โดยไผ่เปื้อบางคุณหมอกระปุกเรานะครับชื่อเล่นชื่อกระปุกท่านนะฮะก็เป็นภาพที่สวยงาม เวลาท่านเก็บภาพเนี่ยมีทั้งโดรนนะฮะมีทั้งโดรนด้วยบินสูงจับได้หมดนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะเชิญท่าน ให้ไปทำภาพคลิปอะไรต่างก็ติดต่อท่านได้นะฮะทีมงานเพจตรงนี้ไผ่เปื้อบางภาพสวย นะครับ อ่ะ <laughs> เชิญครับพี่น้องครับโอ้ย อย่าเป็นคักพี่น้องเอ้ยบุญเป็นบุญนี่หลีเนาะครับได้ไม่ตีเนาะคุณลุง เอา ตอนนี้คณะพระสงฆ์ท่านก็กำลังจะเตรียม นะครับ เตรียมที่จะ ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ เอาขอกำลัง สุภาพบุรุษแข็งแรง แกจะพูดแข็งแรงอายุ ครับผม ครับผ้าสามสีเอามาผูกตรงช่อฟ้าเอกนี่ครับช่อเอกนี้ ครับผม ท่านที่ถ่ายภาพ แล้วก็ขอความร่วมมือเอาไปลงใน Facebook ใน TikTok หรือ ไลน์อะไรก็แต่บอกบุญไปยังพี่น้องเรานะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับงานเรานะท่าน คุณหมอกระปุกครับงานเรานะ ไปจนถึงวันที่8เด้อพี่น้องเด้อ ไปถึงวันที่8ทีนี้ใครพลาดในช่วงเทศกาลทำบุญ 5-8 นี้ เราก็มีเลขที่บัญชีนะครับของวัด บุรพาคุ้มเก่าเราอยู่นะฮะ ส่งไปให้ด้วยนะอยู่ที่ คัทเอาท์นะฮะอยู่ด้านหน้าที่ตรงถ่ายภาพด้านหน้าเลยนะ หน้าอุโบสถเลย ครับขอบคุณทางทุกฝ่ายไม่ว่าจะเทศบาลตำบลกุดสิม นะครับเทศบาลตำบลกุดสิม องค์การมหาส่วนตำบลคุ้มเก่า โรงเรียนเขาวงยางคารโรงเรียนกุศลวิทยาสารโรงเรียนกัญญาภิเษกวลัยกาฬสินธุ์สถานีตำรวจภูธรเขาวงนะครับ แล้วก็คณะของท่าน นายอำเภอนะครับโกศลธรรมพิเศษ เอาไปแล้วผ้าป่ากองที่ 29ผ้าป่าโอ้จะได้หลายกองที่นี่ ตอนนี้บันทึกภาพโดยไผ่เพื่อบางและท่านเภสัชกร พงศ์กรยาตปราโมท ในเพจที่นี่เขาวง ติดตามได้เลยนะครับติดตามเพจท่านได้เลยกดไลค์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับแชร์กันไปเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์กดไลค์เขาแน่ครับติดตาม ติดตามหลายๆแน่ มีอะไรเป็นแสนเป็นล้านเลยล่ะนะครับติดตามเลย ลูกพลานะครับสุดยอดนะครับตอนนี้ติดเครื่องแล้ว จนป่า ใครจะเอาเงินไปฝากพระอินทร์พระพรหมไว้ก่อนนะครับผมพี่น้อง ใครจะเอา เงินไปฝากพระอินทร์พระพรหมไว้ เสร็จแล้ววันที่ 17ท่านก็จะประทานพรมา ประทานความโชค ดีมาให้ท่านนะครับรางวัลที่ 1ขอให้บังเกิดที่อำเภอเขาวงนะครับ วันที่ 17 มกราคม <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณเพจทุกเพจขอบคุณไลฟ์สดทุกไลฟ์สดขอบคุณทุกท่านที่มีกล้องแล้วก็ทำการบันทึกภาพนะครับไลฟ์สดหรือว่าลงเอาภาพอันมหากุศลนี้บอกบุญพี่น้องทาง Facebook ทาง TikTok ทาง LINE ทาง Instagram อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าท่านได้บุญนะท่านได้บุญขอเอาไปลง ใน Facebook ให้ด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งนะครับแล้วก็แชร์กันไปเยอะๆนะครับ บอกบุญพี่น้องเราว่ามีงาน พิธียกช่อฟ้าอุโบสถวัดบุรพาคุ้มเก่า นะครับ
ใครจะไปสวรรค์เด้อรีบๆหน่อยเด้อ
บุญกุศลที่เราได้สร้างวันนี้มันก็จะส่งผลให้เราใน ชาตินี้แหละนะครับจะได้ เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ มีแต่สิ่งที่ดีงาม
ป่าไปสวรรค์
มีแต่สิ่งที่ดีงามมีแต่สิ่งที่เป็นมงคล ในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับผม
ต่อยอดด้วยกัน
เอาที่แห้งๆเราจะคุณยายเด้อคุณตาเด้อ ขอบคุณทีมงานนะครับ
ลดลงมาเลยนะใครจะไปสวรรค์
ทีมงานตอนนี้ก็ดูแลมีท่านคุณชายน้องที ที่สยอง เอา สาธุสาธุ พี่น้อง พุทธศาสนิกชนนะครับที่เดินทางจากทางใกล้ทางไกล นะครับเข้ามาในลานธรรมในลานบุญแห่งนี้นะครับร่วมทำบุญกันได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เย็นนี้ก็ช่วงเวลาประมาณ 19-20 นาฬิกาประมาณนี้แหละนะครับก็จะมีการ เฉลิมฉลองโดยวิธีในการแข่งขันชกมวยนะครับ จากนั้นก็เชิญพี่น้องแฟนมวยหมัดมวยก็ มาให้กำลังใจลูกหลาน มาให้ หรือว่าจะมาร่วมทำบุญที่ข้างในนี้ก็เชิญได้นะครับอ่ะซอยเดียวปักกนายกนะครับไหว้ ศาสนพิธีกรต่างๆดูแลไหว้ส่งมาเบิ่งมาแย่งกัน นะครับ ครับผม
อันนี้มันยังนำ
เชิญครับใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าลอยฟ้า ปัจจัยนั้นเอาลงในไซเลยนะครับหรือว่าในข้อง ในข้องเงินข้องทองใส่เงินใส่ทอง ใส่ลงไปตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วแต่ศรัทธาของท่านท่านจะร่วมทำบุญเท่าไหร่ศรัทธานะครับไม่ได้ว่ากัน เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับอันไม่ออกทางคุณไม่นะคะกันเด้อ แม่ข่าวท่านผู้ไม่มารวมพิธีเจริญพุทธมนต์นำต่างๆรวมพิธีตรงนี้เนาะเอาสาธุบุญนำนะครับโอ้ยนะครับ ทางผู้ไม่เนี่ยเข้มแข็งจะได้พี่น้องไหมนะครับทางบัตเตอร์ผู้ไม่ก็ดี อันนี้ก็ได้บุญกุศลนำจิตโดยท่าน รองนิทัญญาอายวัฒน์เหมือน นะครับ
อ้าวขอเจริญพรเนาะ
ครับผมเชิญครับอาจารย์ครับ
ตามกำหนดการนั้นอาจารย์พระอาจารย์อ่านดูว่า 17 นาฬิกาจะเจริญพุทธมนต์
นี่มัน
เจริญเจริญอายุวันโนสุขังพลังไปล้างของวันนี้ ไปตีของ ตีของสามบ้าน เทวดาคนเพื่อนอีกคนได้ มาวัน มาเฮ็ดกะถ้ารถแต่ก่อนรถคันเดียวอยู่นี่นั่นแหละต้องลงมาอยู่ ขึ้นไปส่งแล้วก็จะลงมาถึงแล้วตั้งโซ่โซ่ไปเด้อ
ตีเสดอกมาตี
รถคันนี้บรรจุได้เป็นเท่าไหร่เป็นพันนะเราขึ้นเท่านี้ ผู้เดียวต้องดูผู้เดียวก็ส่ง คนเดียวก็ส่งนะ ส่งไปสวรรค์เนาะ เราไปดูพระพุทธเจ้า
<laughs>
ป่าพระป่าสวรรค์ก่อนพระยกช่อฟ้า วันที่ 7นี่พระยกช่อฟ้า ตั้งลูกนิมิตวันนี้พระป่าสวรรค์แต่ก่อนนะอธิษฐานนะคุณโยมของท่านคุณโยมเนาะศีลเป็นสะพานทานเป็นเสบียงเหมือนว่าคนท่านคุณโยมท่านไปแล้ว เอาแต่คนเอาท่าลูกรถตายรถรออยู่เนาะเขาวงบนถึงสวรรค์เลยเนาะ คุ้มเก่าเขาวงนี่ส่งไปถึงสวรรค์เลย เอาจับเสื้อไว้เด้อจับเสื้อทางเด้อคุณโยมเนาะ แต่งตัวผู้ไทย เขาไม่ได้มาบวชเนาะ วันนั้นก็ชอบบวชน้ำปีน้ำเดียวเนาะ108จบเก่งขนาดโยมคนนี้กัน จำได้อยู่เอารอ มีใครบ้างอยากขึ้นรถอยากขึ้นเอาไปแล้วนะไปสวรรค์แล้วสาธุเตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานไปให้ถึงสวรรค์ไปให้สุดผุดให้ถึงนะ ว่าได้บุญหลายได้ส่งหลายเด้อคุณน้ำบอกว่าสัญญาจูเมียผู้เฒ่าข้างๆสุดยอดเลยคุณโยม อันนี้ก็พระป่าสวรรค์ก่อนมา ยกตัวฟ้าเนาะเมื่อแรงเราก็เลิกแห่สีเสียงเมื่อแรงสักโลกเดียวเมื่อแรงเขาจะ เจ้าว่าเนี่ยโอ้ยสุดยอดเนาะมันอยู่บนเขาแต่ละงาม มองเห็น อาสาธุอยู่ดีแน่เด้ออายุวันโนสุขังวรัง เอาอย่าลืมวางของเด้อวางของอยู่บนสามบาท ตัวพระอินทร์เพิ่นได้ยินนำเพิ่นไม่ได้สาธุนะสาธุเอาแน่แน่ เอาแห่นี้ สาธุหมอเด้ เทวดาโอ้ยผมเริ่มมากมันก็เลยไม่ได้เลยเนาะได้ยินชัดขนาดโอ้ยไปบอกแล้วของมันไม่แน่ไปบอกมีสิทธิ์ นะและนะ นะตรงนี้ยังเรา ก็ โยมว่าตีของแก้มาโลกเตะคนนะ มีใจทางอยู่ เอาตอนนี้แดดล้มลมตกแล้วเนาะ ตัวห้องฮ้อนแต่ว่าใจยังไม่ฮ้อนว่าใจเย็นเป็นสุขใจร้อนเป็นทุกข์อันคนงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าอันคนสวยสวยจรยาใช่ตาหวานอันคนแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานอันคนรวยรวยศีลรวยทานใช่บ้านโต บ้านนั้นบ้านนี้เนาะมาโลมเดียวเนาะ ปิดทองฝังลูกนิมิตเอาเข้าใจอยู่บ่เอาสาธุ บอกคนเด้อซื้อไส้เด้อเอาเลือกเอาไส้ วันที่ 5อยู่ยังอุ่นๆอยู่ปีใหม่ปีนี้นะ เอาเลือกเอาไส้แต่ก่อนเอาไส้ชนะแต่ก่อนผู้อยู่ได้ไส้ผู้ไปก็ได้โชคดี เนี่ยนางฟ้าทั้งหมดแต่งตัวผู้ไทยไกรสอน งามกระดองามจิตงามเจืองามใจงามนอกงามในมารออยู่เนี้ยมันมาขึ้นรถพูดตรงๆเนี่ย มาขึ้นรถเอารถคันนี้มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์เนี่ย มีใดบิดามารดาครูบาอาจารย์มีใดได้แค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาหนึ่งสองสามไปสวรรค์ สาธุสาธุอาลงตาความน้ำมนต์เธอซุ้มเย็นซุ้มเย็น ครอบครัวคุณโยมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน อายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนบุญรักษาภาคคุ้มครอง
โอ้ กองที่เท่าไหร่แล้วท่านอาจารย์นี่นะ
84,000 ธรรมขันธ์
โอ้กองที่ 80,000 แล้วเนาะครับเนาะ
นับไม่ได้
โอ้
บุญคุณโยมบุญไหลก็ดอ
สุดยอดครับคณะนี้ไม่ธรรมดา ครับมหากุศลอิหลีครับพระป่าลอยฟ้า
โอ้เจ้าว่ายิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
ถึงเวลาส่งสัญญาณเลยเด้อ
เอาเงินไปฝากพระอินทร์พระพรหมไว้ก่อน
ญาติโยมบรมทาเจริญพุทธมนต์ส่งจิตแน่เอาเวลาเลย
ครับ ครับ วันที่17นะ วันที่17พระอินทร์พระพรหมท่านก็จะโปรยลงมานะครับโปรยลงมานะครับก็สาธุบุญเนาะ
สาธุสาธุ สาธุแปลว่าดีแล้วแปลว่าชอบแล้วแปลว่าถูกแล้วนี่
ครับ
เขาเป็นคนจีนเขาเป็นคนจีนนะ
เอา ตีของได้เอาให้ดังๆได้ช้าๆนี่มุ้ย
เขาเป็นคนจีนอยู่ อามิตรภพคนละ
ครับ
โอ้สาธุ
มุ้ย
ตุยตุยละมุย
โอ้ ย
เอาตุยละมุย
คักขนาดมุ้ยโอ้
ฟังดีๆนะ
ครับเสียงดังไปถึงสวงสวรรค์ชั้น
ชั้นไหน
คนละมูจิตดาวดึงคนละ
16ชั้นฟ้า15แผ่นดิน
สิฟ้าจันดินบ่
16ชั้นฟ้าผู้เฒ่าผู้แก่ว่า
ครับอันนี้ก็เป็น
เอามาเชิญเด้อชาวพี่น้องญาติโยม
การทำบุญเป็นความเชื่อของศาสนาพุทธนะครับ
ชาวตำบลคุ้มเก่าเฮาเนาะโดยเฉพาะชาวอำเภอเขาวงเนี่ย
การทำบุญนี้ เมื่อทำแล้วเราก็ได้บุญได้จิตใจสงบร่มเย็น
เป็นนิมิตหมายที่ดีมากหมดอำเภอคนละเนาะ หาวิได้เลย ปิดทองฝังลูกนิมิตยกช่อฟ้าเนี่ยโอ้ย
ครับ ครับหายากพระอาจารย์เพราะว่า
บางคนเกิดมา
วัดไม่ค่อยกว่าจะสร้างอุโบสถได้นี่โบสถ์ได้หรือสิ่งได้นี่มันไม่ธรรมดานะครับ
ยาก ยาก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  ยากสร้างกฐินสร้าง
บุญกันไปตลอดนะครับไปทุกที่ที่มีบุญท่านบอกว่า <laughs> ทำบุญตลอดเป็นคนที่มีจิตใจกว้างจิตใจ มหากุศลยิ่งใหญ่นะครับกว่ามหาสมุทรกว่าท้องฟ้าและอากาศนะครับนี่คือบุญจริงๆนะที่ คุณนำเข้มแข็งครับสาธุบุญด้วยครับสาธุบุญด้วยนะครับอ่ะเชิญพระอาจารย์ครับ อันใดไม่แล้วศรัทธาเอามาเลยเนาะเฮ็ดไปเลยครับผม
รถคันนี้มีแค่สองคนรออยู่นะ
ครับ ไม่เป็นไรครับมาก็ยังรออยู่พระอาจารย์
เขาลงไปสวรรค์
ครับ ท่านใดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพนำปัจจัยนำเงินนำทองนำอะไรต่างๆท่านพระอาจารย์ไปฝากพระอินทร์พระพรหมไว้ก่อน
ได้
วันที่17ท่านก็จะโปรยลงมาให้เรา
อืม
บอกแค่เดียวอาจารย์ไม่ได้คนละไม่เอาในทางที่มันเรื่อยๆเลยครับ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจกัน
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
มีความหวัง
เอ็ดบุญกันนะเอ็ดบุญกันเลยได้เลย
ยังรออยู่นะลูกหลานยังรออยู่
เอามาครับมาครับเชิญครับเชิญ โอ้ขบวนนี้เริ่มแล้วครับ มาเยอะเลยขบวนนี้เชิญเชิญเชิญเลย ครับโชเฟอร์ยังไม่ขึ้นเลยครับ
เอาลูกมาหลังมาเอาลูกแม่มา
โชเฟอร์ยังไม่ขึ้นเลยครับโชเฟอร์ยังไม่ขึ้นรอก่อนครับรอก่อน
จะส่งไปถึงสวรรค์ทันทีเลย
อันนี้แล้วก็ตีแล้วก็เอาอันนี้ก็ทิ้งลงมานะเก็บได้
เออ เมื่อหลังเลยครับ ไม่ได้ไม่พูด
อันนั้นก็ทิ้งลงมานะ
วางเลยวางเลย
อันนั้นก็เจ้าก็เว้า
เออสาธุสาธุ ให้ดีนะครับน้องสาว นะ ครับพี่น้อง
ตอนนี้นั่งลงแล้ว
ปีต่อไปจะส่งสจ
นั่งลงแล้วอย่าตกสวรรค์นะ โอ้สนุกเอามันขึ้นละเอียดแล้ว เอาค่อยๆลงไป
กับทีมงานนะครับวันนี้ก็
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลายท่านนะครับยังไม่ได้เอ่ยนามท่านร้อยตำรวจเอก
ส่องกล้องไปไม่เห็นเลยพระอาทิตย์บังหมดแล้ว
โกเมนะครับภาพสว่างให้กับมากมายหลายท่าน
ลิบเลยมองเห็นแจ้งเลยเอาสาธุ
เยอะนะครับทีมงานช่วยกันด้านผลิตภัณฑ์ด้านพิธีกรพิธีการ
ไปตีของมาเนี่ย ไปตีของไปตีของตีดังๆเลย3
นะครับ
บาทเอา ค่อยๆแล้วรอรถก่อน
มาพร้อมมาเมื่อครอบครัวเนาะท่านผู้มีนั่นเนาะ
มารอตรงนี้จ้ะ
มาทุกคน มีความสามารถนะก็เป็นความห้าประโยคประโยคโอ้สุดยอด
แล้วแต่ศรัทธาเด้อบาทก็ไม่ได้อารมณ์ไม่แพงหรอก
ดูแลช่วยกัน
ไม่แพงอารมณ์ไม่แพง ไม่แพงนะเนี่ยลงใส่เนี่ยจะได้เอาเรื่องเอาไปอ่ะ
ขอบคุณท่านคุณประเสริฐชิดนนท์ชัยคำทีมงาน
นะ สาธุสาธุ
ฝ่ายไม่ดีครับ